สวัสดีครับวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์เราอยู่ที่
อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุง
อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุง
พัทลุง
นะครับอันนี้คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนวันนี้เราอยู่กับเจ้าของสวนนะฮะคุณอาหมัดหลีโซะคุณอาหมัดครับอันนี้ปลูกมากี่ปีครับเนี่ย
ประมาณสามปี
สามปีนะฮะ
ครับ
ก็ปลูกแซมกับทุเรียน
ทุเรียน
ทุเรียนนะฮะทุเรียนตอนที่ผมมานี่ทุเรียนก็ปลูกมาเหมือนกันอายุประมาณ
ครับ
ก่อน
สามปีนะเกือบเกือบสามปีนะทุเรียนครับ
ทุเรียนนะ อ้าวสามปีทำไมมีมีลูกแล้วดูแลอย่างดี
สามปีวันนั้นมานี่เกือบสามปีแล้วนะสองสองปีแล้วนะจากที่วันนั้นมา
ใช่ ใช่ใช่
ห้าปีกว่า
ก็วันนี้นะครับท่านผู้ชมนี่เข้าแก่นแล้วนะฮะ ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมดูนะ นี่อันนี้คือแก่นไม้ที่เข้าที่ปากพยูนจังหวัดพัทลุงนะครับใครบอกว่าพัทลุงปลูกไม้ฮวงหัวลี่ไม่เข้าแก่นนะครับมันอุดมสมบูรณ์เกินไปไม่นะครับตรงนี้ใกล้ทะเลสาบสงขลาด้วยเนี่ย
ครับ
ใกล้ทะเลน้อยทะเลสาบสงขลา
อ่าทะเลสาบ
ทะเลสาบสงขลาท่านผู้ชมอันนี้เป็นเกาะหรือเปล่า
ไม่
ไม่ใช่เกาะใช่ไหม
ไม่ใช่เกาะ
แต่ว่าก็อยู่อยู่ติดกับทะเลสาบสงขลาเลย
กับอ่าเราทะเล
ใกล้มากท่านผู้ชมอุดมสมบูรณ์นะฮะไม่ต้องห่วงอุดมสมบูรณ์มากฝนก็ตกบ่อยดินก็ดีเป็นดินตะกอนด้วยนะครับ หลายๆท่านบอกว่าไม้พยุงเนี่ยมันต้องชอบที่แห้งแล้งมันถึงจะเจริญเติบโตได้ดีแล้วมันถึงจะเข้าแก่นหลายๆที่ท่านผู้ชมแต่ตัวนี้เนี่ยเข้าแก่นนะครับเมื่อกี้เราเจาะจากตรงนี้เลยท่านผู้ชมเอามาดูชัดๆนะดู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  อันนี้คุณอมาตนี่ไม่ค่อยได้แต่งนะครับเอาแบบนี้เลยให้มันโตตามธรรมชาติ นะดูขนาดลำต้นนะครับนี่อย่างนี้เลย คุณอมาตขอเจาะอีกทีได้ไหม
ได้ครับได้เต็มที่นะ
เนาะ ตายไม่ว่ากันนะ
ไม่ว่า
ไม่ตายครับพูดเล่นไม่ตายนะครับเพราะว่าเราเจาะมาทั้งประเทศไทยแล้ว ผมไปเจาะนี่จนพุนนะสวนผมเนี่ย ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา นี่ครับท่านผู้ชม แดงมาเลยนะครับแดงมาเลยตรงนี้ อันนี้เพิ่งจะครบสามปีนะครับมันก็กำลังเพิ่งจะเริ่มมีแก่น ท่านผู้ชม นี่นี่นี่อันนี้ชัดเจนนะครับ นี่คือแก่นไม้นะฮะที่เกิดขึ้นมากับไม้ฮวงหัวลี่ตัวนี้ ก็เจาะสองรอบก็สองรอบนะครับท่านผู้ชมตัวนี้ก็ประมาณนี้มันกำลังเพิ่งเกิดใหม่คุณอมาตย์ครับศึกษามากี่ปีแล้วครับเกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ย
ก็ประมาณสามสี่ปีแล้วครับ
สามสี่ปีเรามั่นใจปลูกปลูกไปเท่าไหร่ครับตอนนี้
ปลูกไปก็ประมาณร้อยต้น
ร้อยต้นท่านผู้ชมครับร้อยต้นในสวนคือปลูกแซมเนาะ
ครับ แซมสวนทุเรียน
ปลูกแซมสวนทุเรียน แล้วสวนทุเรียนนี่มัน โอเคมันได้ผลไหม
ได้ผลครับได้ผลได้ผล
ปลูกคู่กันเนี่ย นะเดี๋ยวขออนุญาตพาไปชม
ครับ นี่ขนาดไม่ค่อยใส่ปุ๋ยกินแย่งปุ๋ยจากทุเรียน
อ๋ออันนี้คือปกติไม่ใช่ไม่ค่อยใส่เขาเรียกไม่ใส่เลย
ไม่ใส่
นะครับท่านผู้ชมดูฝั่งนี้นะ ไอไอแตงตึงนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับท่านผู้ชม เราก็ ปลูกตามมีตามเกิดเขาเรียกตามมีตามเกิดนะครับ ให้ว่ากันไปนี่ท่านผู้ชมนี่เห็นไหม เจริญเติบโตเองนะ อย่างเงี้ยก็น่าจะมีแก่นท่านผู้ชมแต่ว่ามันเล็กไปนะครับ สงสารต้นไม้นะฮะเล็กเกินแต่ว่าพูดถึงทุเรียนก็กำลังเนาะเต็มที่เลย อ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้มีทั้งไผ่ มีทั้งไผ่ไผ่ดำไผ่เดิมมีหมดนี่โอ้คุณอมต ปลูกทุกอย่างจริงๆต้นหม่อนก็มีท่านผู้ชม อ้าวนี่นะครับเห็นชัดๆเลยว่าเราปลูก อันนี้ต้นหม่อนนะฮะ อันนั้นในสวนทุเรียนคุณอมตทุเรียนปลูกไปกี่ต้น
อ่าประมาณสี่สิบต้น
สี่สิบต้นนะครับเอาจริงๆแล้วมันมันก็เริ่มติดผลผลิตปีนี้แล้วนะ
ครับเพิ่งเริ่มปีนี้
ไม่น่าเชื่อมันจะเร็วขนาดนี้อายุสี่ปีได้ไหม
ห้าปีกว่า
ห้าปีกว่า ห้าปีเพิ่งจะเริ่มเข้าแก่นเนาะ
ห้าปีครับ
ท่านผู้ชมครับอันนี้เป็น เอกสารการขึ้นทะเบียนนะครับของ ไม้ฮวงหัวลี่ผมจะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ว่าท่านจะปลูกยังไงปลูกที่ไหนในประเทศไทยได้หมดนะครับ ปลูกที่ไหนได้หมดเลยขออย่างเดียวท่านต้องขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องกับกรมวิชาการเกษตรแบบนี้ แล้วก็ซื้อต้นกล้าพันธุ์ที่เขาได้รับการขึ้นทะเบียนแล้วนะครับตัวนี้มาจากบริษัทหงมู่เนาะใช่ไหมฮะ
ครับ
ต้นกล้าทุกต้นเนี่ยขึ้นทะเบียนเขาเรียกว่ากรมวิชาการเกษตรสำนักคุ้มครองพันธุ์พืชกรมวิชาการเกษตรนะฮะท่านผู้ชมออกให้กับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์จะต้องมีใบตัวนี้โชว์ตลอดนะครับ ใบสำคัญการขึ้นทะเบียนแปลงเพาะสถานที่เพาะเลี้ยงพันธุ์พืชอนุรักษ์นะฮะท่านผู้ชมตัวนี้ออกโดยกรมวิชาการเกษตรเป็นเอกสารทางราชการไม่ใช่ว่าตอนนี้มันมีปลอมแปลงเยอะนะครับมีปนเยอะเลยก็คือว่าเป็นกล้าเถื่อนเห็นเขาเพาะขายก็เพาะขาย และไม่ได้ขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมายแบบนี้สุดท้ายมันส่งออกไม่ได้นะครับท่านผู้ชมมันจำเป็นตรงนี้แหละจำเป็นตรงที่ว่าไม้พยุงไทยเนี่ยเมื่อก่อนขายไปก็ส่งออกไม่ได้สักทีพยุงไทยนะส่งออกไม่ได้สักทีแล้วตอนนี้นะครับถ้าเราไม่ขึ้นทะเบียนมันก็จะเหมือนพยุงไทยซึ่งกลายเป็นถ้าปลูกจากกล้าเถื่อนก็จะกลายเป็นไม้เถื่อนเหมือนเดิมนะครับเป็นไม้เถื่อนก็เหมือนพยุงไทยที่มันเถื่อนตลอดมันก็ไม่สามารถที่จะส่งออกได้ อันนี้คือเรามาถูกทางแล้วนะครับมาพาเกษตรกรเนี่ยปลูกไม้ที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแบบนี้แล้วมันส่งออกได้จริงแบบนี้คุณอมาตย์ครับในพื้นที่เขตนี้ถือว่าแปลงแรกมั้งเนี่ย
น่าจะแปลงแรกครับ
ปากพยูน
ครับ
ปากพยูนนี่แปลงแรกเลยคุณอมาตย์เนี่ยนะครับเป็นเพื่อนสมัยเรียนนะเป็นเพื่อนสมัยเรียน เรียนประมงเนาะเรียนบางพระ
ประมง บางพระ
อ่าเกษตรศาสตร์บางพระนะครับแต่ไม่ได้เรียนต้นไม้นะครับไม่ได้จบต้นไม้กันมาหรอก จบอ่าเรียนประมงนะจบประมง เลี้ยงกุ้ง นะครับเลี้ยงกุ้งแต่ว่าสุดท้ายมา ก็ กุ้งก็ไม่ได้ทำ <laughs> กุ้งก็ไม่ได้ทำมันไม่จำเป็นต้องตรงสายเนาะไม่จำเป็นต้องตรงสายสุดท้ายมาก็มาเจอไม้ที่แพงที่สุดมาปลูกลงดินง่ายสุดสำหรับผมผมว่าไอ้ตัวนี้มันง่ายสุดแล้วนะ
ปลาก็ไม่ได้เลี้ยง ครับ
คุณอมาตย์ตัวนี้ดูแลยากไหม
ง่ายมากครับปลูกครั้งเดียวแล้วก็ไม่ต้องไปดูไปดูเลย
ง่ายมากเขาเรียกว่าปลูกทิ้งนะ
ปลูกทิ้งเลย
<laughs> ปลูกทิ้งขนาดนั้นเลยเขาก็โตได้นะท่านผู้ชมนี่ปลูกทิ้งได้ขนาดนี้นี่ก็แสดงว่าโอเคแล้วแหละ มันก็เป็นไม้ป่านะครับที่ที่จริงแล้วเขาเคยเป็นไม้ป่ามาก่อน ก็สำหรับผมเนี่ยผมว่ามันสบายกว่าไม้ผลตรงที่ว่ามันไม่ต้องรอลูกรอผลมันนะครับตัวนี้ขึ้นมาเป็นลำต้นขึ้นมามันก็ลำต้นก็โตขึ้นเองอัตโนมัติถ้าแบบนี้แล้วเนี่ยผมว่าคุณอำมัดปล่อยเลยก็ยังได้ ถ้าโตขนาดนี้แล้วน่าจะจบแล้วนะ ไม่น่าจะต้องมาเดือดร้อนอะไรกับเขาเยอะนะครับท่านผู้ชมครับไม้นี้ทำไมมันจำเป็นยังไงมันสำคัญยังไงนะครับก็คือมันแพงที่สุดในตลาดจีนและตอนนี้ถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจที่แพงที่สุดในประเทศไทยราคาของเนื้อไม้นะแพงกว่าไม้พยุงไทยสิบห้าเท่า นะครับไม้พยุงไทยใครก็รู้ว่าแพงแพงกว่าไม้สักอีกไอ้ตัวนี้ดันแพงกว่าพยุงไทยอีก มันก็ไปกันใหญ่ก็ถือว่าสุดยอดของความความแพงแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เขาไปทำอะไรเขาไปทำเฟอร์นิเจอร์นะฮะในประเทศจีนในประเทศเวียดนามเนี่ยทำเฟอร์นิเจอร์ชั้นสูงเฟอร์นิเจอร์ที่ไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์ธรรมดาเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ราคาแพงมาก นะครับเก้าอี้ตัวละห้าแสนบาท โต๊ะตัวละสามล้านบาททำจากไม้ชนิดนี้แหละท่านผู้ชมอันนี้สำคัญมากนะครับเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องไม้กฤษณาด้วย
ใช่
คุณอมาตย์สนใจจะ ทำน้ำยาไม้กฤษณาด้วย
ครับ
น้ำยาไม้กฤษณานะท่านใดสนใจติดต่อคุณอมาตย์ลีโซได้นะครับ คุณอมาตย์ท่านใดขอความรู้จากไม้ฮวงหัวลี่ได้ไหมเรื่องไม้ฮวงหัวลี่เรื่องเรื่องเรื่องกฤษณาก็ได้
ได้ครับได้ ได้เลย ได้ครับ
ขอเบอร์โทรครับ
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าแปดเจ็ดศูนย์หกเจ็ดสามแปดแปดครับ
ครับอันนี้ส่งส่งเองนะตอนนี้จะส่งซาอุใช่ไหมหรือส่งตุรกี
ครับ ส่งซาอุ ทั้งซาอุทั้งตุรกีไปเลย
ส่งทั้งตะวันออกกลางไปเลย
ครับ <laughs>
เอามันหมดเลยครับทั้งดูวงดูไบนะไม่เป็นไรถ้าได้ถ้า ตอนนี้ส่งลูกไปเรียนที่
ตุรกี
ตุรกี
ครับ
แล้วก็ซาอุ
ครับ
เรียนภาษาอาหรับ
ภาษาอาหรับ
ภาษาอาหรับนี่สามารถไปได้ทั้งตะวันออกกลางนะ
ครับ
ส่งได้ทั้งตะวันออกกลางเลยอูนี่ถ้าใครมีไม้กฤษณาเยอะๆนะครับติดต่อคุณอมาตย์ได้คุณอมาตย์นี่จะส่งไม้กฤษณาไปขายตะวันออกกลางแล้วนะฮะผมด้วยอีกคนนึงนะครับผมกำลังติดต่อคุณอมาตย์อยู่นะครับเราจะส่งไม้ไปขายไม้กฤษณานะ
ครับ
ส่งไปขายนู่นฮวงหัวลี่ส่งไปขายเขาคงไม่เอานะเพราะว่าฮวงหัวลี่มันดังที่จีน
ดังที่จีน
ดังที่จีนนะครับแต่กฤษณานี่ดังที่ตะวันออกกลาง นะครับตะวันออกกลางเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันแน่นอนที่ตะวันออกกลาง
ครับ
ก็วันนี้ขอบคุณคุณอมัดนะครับที่ให้เรามาถ่ายทำรายการดีๆแบบนี้นะครับอยู่ที่ปากพยูนจังหวัดพัทลุงมั่นใจแน่นอนนะครับ confirm การันตีเลยว่าที่ปากพยูนเนี่ย พัทลุงนะ confirm แล้วว่าพัทลุงเนี่ยปลูกแล้วไม้ฮวงหัวลี่เข้าแก่นจริงในสามปีท่านผู้ชมเห็นชัดๆคาตาแล้วนะครับอันนี้ก็คือพิสูจน์ นะพิสูจน์จากของจริงหงมู่ไทยแลนด์อยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรทุกอย่างถ่ายทอดจากความจริงเรื่องจริงทั้งหมดนะครับแดดก็แดดจริงๆเหงื่อก็เหงื่อจริงๆอันนี้ไม่มีสตันแมนนะของจริงๆทั้งหมดนะครับเราอยากถ่ายทอดนี่ชีวิตวิถีชีวิตจริงๆเมื่อกี้ถามคุณอมัดเรื่องกฤษณาถามคุณอมัดเรื่องทุเรียนเรื่องนั้นเรื่องนี้เราอยากให้ท่านผู้ชมเห็นว่าหงมู่เนี่ย ไม่ได้การไม่ได้มีการเมคนะข้อมูลทุกอย่างถ่ายจากความจริงทั้งหมดก็ติดตามรับชมได้นะครับใครที่อยากรู้ ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่ไปถึงไหนแล้วในเมืองไทยนะครับในวงการไม้ฮวงหัวลี่กดติดตามนะครับช่องของเราเรียบร้อยกดติดตามกดถูกใจได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง YouTube นะฮะบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ไม้ฮวงหัวลี่พยุงไหหลำพยุงเวียดนามไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ TikTok นะครับหงมู่ไทยแลนด์ของแท้แน่นอนเราเป็นมืออาชีพในเรื่องของไม้ฮวงหัวลี่สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ